สวัสดีวันที่ 5 ของทริปนะคะ ก็อีก จากวันที่ 5 เนาะประมาณอีก 2-3 วันเราก็จะเที่ยวที่เกียวโตนะคะเรื่อยๆเราจะใช้ตัวคันไซ 3 day pass นะคะ แต่เดี๋ยววันนี้ไซใช้เป็น บัตรเดิมก่อนนะคะ วันนี้เราน่าจะไป วัดประมาณ 4 วัดด้วยกันนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวไปจบที่วัดสุดท้ายตอนค่ำๆก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าเป็นไงนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นตรง Haikyu Line นะคะ Hankyu Line แล้วก็เดี๋ยวไปลงที่เกียวโตเลยนะคะอันนี้นั่งยาวๆเหมือนเมื่อวานที่เราออกไปต่างจังหวัดนะคะเราก็จะมาขึ้นที่อุเมดะนะคะ
ก็หลังจากลงจากสถานีรถไฟนะคะ ก็มาขึ้นรถบัสนะคะ เบอร์ 32 นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลงสถานีใกล้ๆวัดนะคะ แล้วก็เดินต่อจากตรงสถานีรถบัสอีกประมาณ 4 นาที
นี่นะคะเราถึงแล้ว เป็นวัดที่ ดูต้นไม้ เปลี่ยนสีสวยมาก วันนี้ชื่อเอคันโดจิ Temple นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อนเนาะ นี่ นี่นะคะบัตรเดี๋ยวเราเข้า ที่วัดนะคะ
วัดเอคันโดนะคะ หรือวัดเอคันโดเซนรินจินะคะ เป็นวัดพุทธนิกายโจโดนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองเกียวโตนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งมีชื่อเสียงในการมาชมใบไม้เปลี่ยนสี ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกาถึงต้นธันวาคม ตัววัดแรกเริ่มนะคะ มีชื่อว่าวัดเซนรินจินะคะ ก่อตั้งในปีคศ 863 นะคะ เดิมเป็นวัดพุทธนิกายชินง่อนนะคะ ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ 11 นะคะ ได้มีการเรียกชื่อวัดนี้ว่าเอคันโดนะคะ ตามชื่อของเจ้าอาวาสซึ่งได้รับการนับถือเป็นอย่างมากนะคะ ในสมัยนั้น หลังจากช่วงทศวรรษที่ 13 ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นวัดพุทธนิกายโจโดดังในปัจจุบันนี้ค่ะ
これ、切れ長だこっちが秀吉。こういう顔だったんだな。
มีปลาคาร์ฟด้วยทุกคน เราเพิ่งเห็น
วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่เอาครับ
สำคัญนะ
อ๋อ ตรงนั้นมันทางออกพอดีใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยมุมเนี่ย นะ
อืม
อันนี้โรงเรียนอนุบาลทำเรียน เขาเรียนอยู่
鱼怎么游？鱼怎么游泳？鱼的。
นี่อ่ะผมจะถ่ายวิดีโอ
เฮ้ย ถ่ายนี่ดีกว่าถ่ายวิวดีกว่า
อันนี้เราเดินจากวัดเมื่อกี้นะคะ มาอีกวัดหนึ่งเนาะใกล้ๆกันประมาณ 5 นาทีนะคะ เดิน อันนี้นะคะวัดนันเซนจินะคะ วัดที่2ของวันนี้นะคะ วัดนันเซนจินะคะ เป็นวัดพุทธนิกายเซนนะคะสำนักรินไซนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองเกียวโตเช่นเดียวกันนะคะ สร้างขึ้นเมื่อคศ 1291 นะคะ โดยจักรพรรดิคาเมยามะนะคะ ทั้งนี้นะคะ ตัวอาคารดั้งเดิมของวัดได้รับความเสียหาย ซึ่งเนื่องมาจากตัวเพลิงไหม้หลายครั้งนะคะ และได้มีโอกาสสร้างขึ้นใหม่ แต่ก็คงความสวยงามไว้เช่นเดิมนะคะ โดยที่นี่นะคะเป็นจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะคะ ช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกาถึงต้นธันวาเหมือนกันค่ะ ปัจจุบันนะคะวัดเนนเซนจินะคะ เป็นวัดนิกายเซนที่มีความสำคัญมากแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น และยังเป็นสำนักใหญ่ของรินไซนะคะ โดยภายในบริเวณนะคะ จะประกอบด้วยวัดย่อยๆอีกหลายแห่ง ซึ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมอีกด้วยค่ะ นี่ลูกอะไรเนี่ย แดงแบบ
แล้วก็อาคารเริ่ม แต่ว่า พูดถึงวัดนั้นเล็ก แต่คุณภาพคับแก้ว นะวัดแรก
เรามากินกลางวันร้านนี้นะคะ ก่อนไปอีกวัดหนึ่ง มันจะเป็น เซตเมนู แล้วก็เป็นเหมือนกับว่าแบบปิ้งย่าง เนี่ย อันนี้วัดที่3นะคะ เราเดินมาจากตัวสถานีเมื่อกี้ประมาณ 15-16 นาทีนะคะ
วัดบิชามอนโดนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาแถบยามาชินะนะคะ มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในเรื่องความสวยงามของใบไม้เปลี่ยนสี ตลอดเส้นทางนะคะ จะปกคลุมไปด้วยใบเมเปิลสีแดงยาวตลอดสองข้างทางค่ะ ทำให้ดูเป็นเสมือนอุโมงค์ต้นไม้เปลี่ยนสีนะคะ และนอกจากใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ ก็ยังเป็นจุดชมวิวที่มีซากุระด้วยค่ะ เป็นวัดนิกายเทนไดนะคะ ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และยังมีความสำคัญกับราชวงศ์ด้วยค่ะ
ดูเด็กๆเลยนะ
เราขึ้นบัส 206 นะคะ เดี๋ยวเราไปลงที่สถานีวัดเลยนะคะ อีกประมาณ 3 สถานี เราลงสถานีนี้นะคะ นี้เดินจากตัวรถบัสเมื่อกี้นะคะ อีกประมาณ 11 นาที คนเยอะมากนี่ขนาดวันจันทร์นะ วัดคิโยมิสึเดระนะคะ หรือที่คนไทยรู้จักกันว่าวัดน้ำใสนะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งเมืองเกียวโตนะคะ เป็นวัดพุทธศาสนาที่มีอายุเก่าแก่กว่า 1,200 ปีค่ะ ตั้งอยู่บนเขาโอโตวะนะคะ ทางตะวันออกของเมืองเกียวโต สร้างขึ้นในยุคเฮอังเกียวตอนต้นนะคะ หรือสร้างขึ้นมาก่อนที่เกียวโตจะเป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่นค่ะ สร้างขึ้นในช่วงคศ 778 นะคะ โดยตระกูลโตกุกาวะนะคะ โดยวัดแห่งนี้นะคะ สร้างด้วยไม้เกือบทั้งหมดค่ะ อาคารต่างๆของวัดนะคะ บางช่วงได้รับความเสียหายจากเหตุเกิดไฟไหม้หลายครั้ง และอาคารในปัจจุบันส่วนใหญ่ก็ได้มีการบูรณะสร้างขึ้นมาใหม่นะ ช่วงตั้งแต่ปี 1631 นะคะ ถึง 1633 ค่ะ
點啊？交俾大家啦。
อันนี้ลองซื้อมากินนะคะ มันก็คือจะเป็นแตงกวาแช่เย็นที่เป็นดองแบบเปรี้ยวๆหวานๆ
あ、ぽい。ยานอนหลับ
一人二人とかやっぱりおるんちゃう。だってうちのおじさんもコロナとかってコロナでも飲んだら俺酔っ払われへんもん。
でも酔っ払ってるけど、踊り合わせ血が流れるから酔っ払ったら俺捕まらなくなってるから。
一着は買ってない俺、ナミュールは買えへんかったよ。ナミュールだけ飛ばしたよ。
なんかさ、綾野さんのさ、3000円もらった。私さ、あれ、それこそジャパンカップが一番勝ったから、ジャパンカップで行こうと思ってるやんか。もう4、4とかそんな関係なしに。
นั่นคือโอโคโนมิของเรา ค่ะ
その年末の時だけこの、やるね。